ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับพวกเราช่องน้องแสนคูณตัวแสบนะคะ วันนี้ เราจะมาเปลี่ยน โซ่ขาน้องเมตตากันนะคะ วันนี้
เดี๋ยวเราต้องเรียกพ่อก่อน
<laughs> ขี้แตกแล้วเด้อ
เออใช่ต้องเรียกพ่อ
เออเราไม่มีคนจับหูคนนึง เขายัง
โอ้
อ๋อเรียก
ตื่นเต้น
วันนี้นะคะ
พ่อ
วันนี้
เขายังตื่นเต้นอยู่
เยี่ยวแตกตื่นเต้นเยี่ยวแตก
พ่ออุ้ยเข้าไปตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ตื่นเต้นโซ่ใหม่
ดีใจดีใจ
สร้อยคอใหม่เออ
ดีใจนะคุณแม่ซื้อโซ่ให้ใหม่อะ
นี่เป็นโซ่เหล็กยังดีใจขนาดนี้ถ้าได้โซ่ทองนี่ต้องทำไงอะ
<laughs>
<laughs> สงสัยบินได้
ช็อกค่ะ ช็อกนะคะ ตอนนี้เราต้องให้คุณพ่อช่วยก่อน
โยกโยกนะสายโยก ยากไปกว่าบ่ยากเลย
เดี๋ยวน้องเมตตาจะมีช่องแล้วนะคะ ก็ไปฝากพี่ๆ
เปี้ยเปี้ยเปี้ย
FC ทุกท่าน
แล้วเรียกดิ
กดติดตามช่องน้องด้วยนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเร็ว
ถ้ายังไงเดี๋ยวคุณแม่จะมาปักหมุดไว้ให้นะคะ
นี่ ห่วงห่วง ห่วงห่วง ห่วงดูเห็นอ้อยแล้วมามามา บ่ให้จับเลย
<laughs> ห่วงไม่ให้จับนะคะ ตอนนี้
ต้องเข้าทีละสองคน
อืม
ยังไม่ไว้ใจเลย
ว่าใช่เพราะเขายังไม่รู้ภาษานะคะ
อืม
แล้วเรียกพ่อก่อน
พี่เล็กมาช่วยทางนี้ก่อนค่ะ
โอ้ยเขามีคนมาด้วย
เหรอ
ใช่มีคนมานั่งด้วยแล้วนี่
ไม่จับแป๊บเดียวจับเมตาแป๊บเดียว
เดี๋ยวเอาอ้อยลงก่อน
เอาลงทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ไม่ เอาไปตัดให้คนทุกคนเนี่ย
อ๋อเขาแบ่งกัน
ใช่ สายโยก
สายโยก โยกอย่างเดียวเลย
สายโยกนะคะสายโยกโอ้ยดูนะคะ น่ารักกระทัดรัดอีหลี
ดูนะครับ เมตา
โอ้ต้องโอโอ
เมตามานี่เร็วลูกมานี่เร็วเมตามามาเร็ว
<laughs>
โอ้ยน้อง
โอ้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 ไม่ได้เลยนะคะ
เมตาเร็วเร็ว
ตอนนี้
อันนี้เร็วลูกเร็ว
โอ้ไม่ได้นะคะ เอาโอ้ไม่ได้นะคะ
เอาเมตาโอ้ย
ตอนนี้โอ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 ้
มาแล้วมาแล้ว สงสัยเห็นพ่อมา
<laughs> ต้องโอมานะคะ ต้องโอมาอุ้ยไม่ได้ไม่ได้
กูไปเลย พอมาจับมาพ่อ
พ่อมาจากเขาแป๊บนึง
ที่ใส่ขา
เขาต้องโอเข้า
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
เฮ้จำพ่อได้ด้วยนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพี้ยเพี้ย
จำพ่อได้ด้วย
เฮ้ยมา มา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 
เร็วเร็ว
เขาจะอยู่กับพ่อเป็นประจำนี่จำพ่อได้ด้วยเห็นไหม
โอ้พี่เล็กเขาชอบพี่เล็กอ่ะ อ๋อ
จำคุณพ่อได้นะคะ โอ้ยตายตกใจหมดเลย
เอาลูกใจเย็นลูกโอ้ตื่นเต้นโซ่ใหม่นะครับ
โอ้ดีใจขอบคุณนะ
อู้อยากเขาไม่อยากได้โซ่ใหม่บอก
ขอบคุณนะคะอะไร
สงสัย
ตัดมัน
อย่างงี้ไหม
น้องเมตตาไม่อยากได้โซ่ใหม่นะคะ
หมดแล้วบ่
คุณแม่
ไม่เขาร้องดีใจเย่เย่
ตัดยาวโพดบ่เดี๋ยว
บอส ตอนแรกตัดถึงตรงนั้นแล้วทีนี้อุ้ยต่อเอาเดบอกว่าไม่ต้องต่อ เขาไม่มั่นใจน้องเมตตากลัว4 คูณ 100 เมตรนะคะ
รวมถึงบก
เหรอก็วิ่งใช่ไหม
ใช่ ถ้า
เอา
เวลาออกต้องเข้าออกคนเดียวไง
มา
เดี๋ยวจะร้องนะคะเดี๋ยวเขาก็จะร้อง <laughs> เห็นไหม
เสียงเสียง เสียงโอ้โอ้อุ้มยงอุ้มยง
นั่นวัยรุ่นของเราเป็นไรคะตอนนี้
เสียง
วัยรุ่น น้อยใจนะคะน้อยใจ
น้อยใจอะไรนะน้อยใจไม่ได้โซ่ใหม่กับเขา
ใช่น้อยใจนะคะ
ต้องให้ FC ช่วยนั่นแหละนะ
<laughs> ต้องให้ FC ซื้อทองคำให้แล้วนะใส่ทองคำใส่คอทองดำนะ
เอา
คอตรงไหน
เหยียบ
ทองคำยังแพงอยู่ต้องเอาทองดำก่อน น้องเมตาสงสัยจะตกใจนะคะ ว่าเขามาทำอะไรหนูเนี่ยเยอะแยะจังเลย
สเกิร์ตเขามุงครับ
ต้องเอาน้องเมตตาออก
ฮะบอสเสียออกให้
เอาไปเลยบ่
เอาออกไปเลยอุ้ยรถพี่หญิงเด
เอาไม่เป็นไรแล้ว
นะ
รุดไหมวะ คือสิบรุดหรอก
โอ้ย ตอนนี้เราก็จะหลีกทางให้น้องเมตตา4 คูณ 100 เมตรก่อนนะคะ
ไปไหนคะวิ่งเหรอ
ไม่ค่ะเขาต้องเดินไปนู่น <laughs> เราต้องหลบก่อน
เหรอ
เราต้องปล่อยให้เขาเดินไปก่อน
<laughs>
จะนั่ง
อย่าวิ่งนะลูกนะ
กินแล้วเลย โอ้ยนิสัยดีจะตายค่ะลูกสาวแม่
หัดเดินใช่ไหม โอ้สร้อยสวยจ้ะ
<laughs> กลัว โอ้ยเหลื่อมตายดีสอยนี่
ย่างก่อน สร้อยแบบว่าเงาวิบวับ วิบวับวิบวับเลย
ขาเหยียบ ฮะ ได้จะมาล็อกสลักบน
ล็อกอันนั้น
ไม่ไปเอาที่กันล็อกสลักวะ
กี้ดิ มีอยู่อันที่โตนั่น
เอาขาเหยียบโซ่เลย
ไม่รู้ <laughs> ก็มองหาพ่อนะคะคุณพ่อเอาไปลงอ้อยก่อนลูกโอ๊ยทำไมแฉะจังเลยอ่ะ
โอ้แล้วเกินมาบอก
สกันอยู่ไหน เอาลื่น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 
เล่นสไลเดอร์เนี่ย
เราจะมาเล่นสไลเดอร์กับน้องเมตตาแล้วนะตอนนี้ แล้วทำไมพ่อไม่ช่วยมัดก่อน
พ่อมาหลายคนเมื่อกี้รีบเอาอาหารมาให้ช้างอีกหลายตัว เย็นๆลูกอย่าเพิ่งโยกใจเย็นก่อน
เอา ปวดจะอกครับแน่นมากเลยอ่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งโยกแรงลูก
เอา
อย่าเพิ่งโยกแรง
หยุดหยุดลูกหยุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออ โอ้นิ่งเลยเว้ย เนี่ยดู
<laughs> โยกนะคุณพ่อทำคนเดียวนะคะวันนี้
ลำบากมากเลยครับ อย่าทำนะครับ
ฝนตกแล้วมันก็เลยแฉะนะ
เอา
เขามาทำอะไรที่นี่ลูก
โอ้ยทำไมมันติดแน่นแต่ว่าของใหม่เนี่ย
จ้าจ้าเดี๋ยวแม่เอากล้วยมาให้กินอีก เอาสูงสูงก่อนสูงก่อนสูงสูงสูงฟังแม่ไหมนี่
ปล่อยเลยได้ไหมทีนี้
อยู่เฉยอยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อน
ปล่อยมือได้แล้วทีนี้
ขาดูขา
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้
เฮ้ยเหยียบเลย
อุ้ยระวังอุ้ย
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
ยายโซสั้นสวยจังเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ จ้าจ้าเดี๋ยวแม่เอากล้วยมาให้กินอีกใจเย็นๆลูกเต้นแรงมากอ่ะ ดูดิ โอ้โหโยกใหญ่เลย เขาอยากกินกล้วย
ได้แล้ว
มันเนียนๆเด้อแล้วลองไปเที่ยวหอด บ้าน
ไปเที่ยวแล้วสวยเลยนะ
เชียงใหม่นะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไปสู้ใหม่ครับอันนี้เอามากู้ๆเฉยๆ
เอามา
มาโกโก้
อันนี้เบรก
เอาไปล้างไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้คืน
อือหือ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ได้มาใช้เหมือนเดิม ดก เดี๋ยวไปเอาหญ้าก่อนเอาอ้อยก่อน กินอ้อยดีมากเลยเนี่ย
ชื่อน้องเมตตาค่ะ
<laughs>
เต้นเก่งนะคะเนี่ยสายย่อค่ะ เต้นเก่งจริงๆอ่ะ
โอ้น้องเมตตาของเรา เดี๋ยวจะเอาอ้อยมาให้ก่อน เดี๋ยวจะเอาอ้อยมาให้น้องเมตตากิน สมาชิกสายย่อของเรา สายโยกนะคะ ขึ้นรถมาจาก ตากนะคะไม่โยกนะคะ
อ้อยมาแล้วถ้ามึงกินอ้อยเด้อ แล้วเจออ้อยเดี๋ยวก็มาโยกขาหลัง คิดถึงเพื่อนๆหรือเปล่า
เขาคงจะตื่นเต้นนะคะตรงนี้
เดี๋ยวไปเอาวัยรุ่นก่อนนะ
เอาไปรุ่น
วัยรุ่นคูณนะ
เดี๋ยวพี่ไปยืนข้างๆก่อน
<laughs> เราจะไปเอาวัยรุ่นคูณออกมานะคะ
มาอาบแดดเนาะ
ใช่ต้องออกมา
มันชื้น
ใช่อยู่ในหลักก็ไม่ได้เดี๋ยวหลักข้างในมันจะชื้นนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นซาล
อ๋อคือต้องเอาออกใช่ไหม
ใช่
คือมันอับเนาะ
แฉะแบบนี้อยู่ไม่ได้อะ
มันอับ
เพราะว่ามัน เชื้อโรคแบบนี้มันจะกินแขนกินขาแล้วมันจะ ทำให้ขาแข็ง
อืม
ใช่ก็เลยไม่อยากเอาไว้ข้างใน
อืม
ถ้าฝนตกไม่หนักจริงๆไม่เอาเข้า
บอก
ใช่ เหมือนพี่กำไรตอนนั้นเป็นขาแข็งข้างหน้าหมดเลย
โอ้
เลยไม่ต้องเอาไว้จำเจ ฝนตกแค่ไหนแล้วก็ต้องเอาออกนะ เพราะจะทำให้ขาแข็งนะคะเชื้อตัวนี้ อร่อยค่ะเมตตาอร่อยมากตอนนี้
แซ่บค่ะหนูชอบกินค่ะ ต้องกินเยอะๆถึงจะอ้วนนะคนนี้เนี่ย
เดี๋ยวบ้านน้องเมตตาก็จะเสร็จแล้ว
อืมใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
เดี๋ยวจะได้ไปอยู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้ เหลือแค่หลังคานะคะหลังคากำลังจะมาส่ง แต่บ้านน้องแสนคูณเสายังไม่มาส่งเลยค่ะตอนนี้เพราะยังไม่สั่ง
เรายังมาไม่ถึง
<laughs> เพราะยังไม่สั่งนะคะเพราะมันยังไม่ที่ไม่มาถึงไม่ใช่อะไรนะคะยังไม่สั่งนะคะ
เงินยังไม่มา
โอ้ผู้สาวมาแล้วโอ้ผู้สาวบนว่ะ
เอ้า
ผู้บ่าวนะครับ
แล้วเขาถืออะไรมาด้วย
ของแท้เนาะ ไปหาผู้สาวบ่
ถือมันโปก ถือมันโปกจากของมา
เบิ่งพุ่นอะบิ๊กกระจูเขาหน่อยๆนั่น
ผมบอกคือ
ไปหาผู้สาวบ่ลูกไปหาผู้สาวบ่ ผู้สาวมีตางามเด้
แสนคุณปล่อยหูได้แล้วครับเมตตาปล่อยไม่ได้นะครับจวดเลย ถอยมาลูกมา
นี่เห็นเมตตากินนะใครจะไปหาเมตตา
ถอย ถอยคุณ
เคยเห็นผู้สาวกินไม่ได้นะ
วันนี้ก็เละๆหน่อยนิดนึง
ดู
โอ้เขาอยากอยู่ใกล้
ถอยมา
อยากอยู่ใกล้ อาที่อยากอยู่ใกล้ไม่ใช่ผู้สาวนะคะอ้อยนะคะ ใช่
ออกนะครับจะตกมา
จะตกมันแล้วแสนคุณจะตกมัน <laughs> เดินตามพ่อนะคะพ่อจะเอาหญ้ามาให้กิน เอาหญ้าให้น้องกินหน่อย
เอ๊ะไม่ให้หรอกให้ดูจับ
เมตตากินดีมากเลย แอมพัวอะไรวันนี้ ดู
กินทั้งโยก
อยากมากินกับผู้สาว
นี่มันไหล
<laughs> จะไปเรียกมาทำไมเนี่ยตัวนี้ไปกินข้าวด้วยนะ โอ้ได้ยินเสียงเครื่องเสียงนะ น้องเมตตาอึ้งฟังสตัน1 วินะ เมื่อเช้าได้ยินเสียงพลุนะคะ มาแล้ว
คุณ
อ๋ออยากกินอ้อยกับเมตตาเหรอเดี๋ยวคุณพ่อมาแล้วลูก
คุณตัวนี้เลย นี่เมตตาเขาแบ่งให้เขาแบ่งตรงนี้ให้เมื่อกี้เขาดันออกให้อันนี้
ครับมาเร็ว
เขาให้คุณ
ครับสวย
อ๋อให้พี่แทนคุณเหรอ
ดีครับก่อน
ดู
ครับดังดังดัง
อ่ะโอ้ดูคนนี้
ดังดัง สายตูดสายตูด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สายตูดยังไงสายตูด สายตูดให้ดูก่อนเร็ว
จะถ่ายได้
สายตูดสายตูด
เอาอะไรนะ
งัดเลย
เดี๋ยวพี่เอาใหม่ดิ
งัดแล้วงัดดีๆงัดดีๆงัดก่อนงัดก่อนให้กินตามลงอีกเฮ้ยบนสูงด้วยบนสูงด้วยยกงอขึ้นด้วย
ผมจะได้กินทั้งทีผมก็ต้องลำบากนะครับ
แต่พ่อเร็วๆ
แต่หันมาดูฝั่งนี้นะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแค่กินแทนคุณมีน้อยใจด้วยนะคะ นี่คลิปนี้ก็เป็น
คนที่เต้นไม่หยุดเลยอ่ะ
ความน่ารักของน้องเมตตานะคะวันนี้
เก่ง
เราไปทิ้งท้ายน้องแสนคูณดีกว่า นี่อร่อยไหมลูก
เสียบบ่
โอ้แฉะแฉะแฉะ
เสียบกัน
เดี๋ยวเราจะเล่นปิ้นหัวแตกนะคะ นี่วัยรุ่นของเรา แอมไหมลูกแอมไหม
แอมครับ
แอมไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้มีแต่ผู้สาวมาเที่ยวนะครับไม่มีติ๊บซื้อขนมเลยอ่ะ
ผู้สาวไม่ให้ติ๊บเลยให้แต่เบอร์โทร
มีแต่นัก <laughs>
แง่มียิ้มนะคะมียิ้ม
ท่องเที่ยวเป็นนักเรียนมานะครับ
คุณแม่ ไม่อยู่บ้านนะคะวันนี้คุณพ่อแอบคุยผู้สาว
ไม่ได้ติ๊บซื้อขนมเลยแสนคูณเซ็งเลยกลับมาได้กินอ้อยเนี่ย
แสนคูณสารภาพกับแม่มาสิพ่อขอเบอร์ผู้สาวไหม
<laughs>
เรียบร้อยครับแม่แน่เห็นไหมลูกชายเราฟ้องแล้วรู้จักเซน
ไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบาย
รู้จักหน้าแสนคูณก็รู้นะ ว่าคุณพ่อเรา
แสนคูณ
ร้ายกาจ นี่ไม่ต้องมาพูดเลยพ่อไม่ให้ผมขนมกิน ผมเข้าข้างแม่ครับ ได้วันนี้นะคะแล้วก็ พบกับความน่ารักของน้องเมตตากับน้องแสนคูณนะคะวันนี้
จุดใหม่นะครับยังไม่ เขายังไม่
ค่ะยังไม่ชินนะ
อะไรวะ <laughs> ยังไม่
รู้เรื่องรู้เรียน
รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
รู้เกี่ยวกับภาษาเรา
เขามาจาก ที่อื่นนะครับเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
อายุ7 ปีแล้ว นะครับชื่อน้องเมตตามาจากจังหวัดตราด
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ไปแล้วนะครับผมขอบคุณ FC นะครับที่ดูจนจบคลิปฝากกดไลค์ให้ด้วยกด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งให้แสนคูณด้วยนะครับสวัสดีครับ